อ่ะก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กับบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศฝนตกลิ้นกลางทาง <laughs> กำลังสิไปนาพี่น้อง ไปบ่ถึง เออก็เลยมาถ่ายวิดีโอเฮ็ดคลิป เออพูดไปเรื่อยเปื่อยพี่น้อง กะพอดีว่ามี เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาเพิ่นบอกว่าหว่านข้าวเดือนมิถุนานี่เพิ่นว่า ดินมันเย็นเพิ่นว่ามันบ่อยากงอกเพิ่นว่าเออเพราะฉะนั้นก็คือประมาณว่าหว่านข้าวเดือนมิถุนาน่ะมันมันบ่ค่อยดีนั่นแหละเออเข้าใจความหมายก็น่าจะประมาณนั้น อืมกะอันนี้นี่ผมสิตอบในความคิดส่วนตัวผมของผมเด้อพี่น้องเด้อเออคือพี่น้อง คือข้าวนาปีนี่ มันหว่านได้หมดแหละพี่น้อง หว่านได้ตั้งแต่น้ำมาน่ะก็เมษาอ่าเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาเออเต็มที่ไม่เกินสิบสองสิงหาพี่น้องหว่านได้เบิดเออหว่านได้หมดขอเพียงแค่พี่น้อง ขอเพียงแค่ คุณรู้จักดูดินเนี่ยดูลักษณะของดินเนี่ยเออว่าลักษณะไหนข้าวมันสิงอก หรือว่าลักษณะไหนข้าวมันสิบ่งอก เบิ่งออกบ่ล่ะ ก็พี่น้องข้าวมันสิบ่งอกก็ดินแฉะๆแบบนี้แหละ เออดินแฉะๆแบบนี้แล้วคุณไปไถปั่นกลบเนี่ย ผมเชื่อเลยร้อยทั้งร้อยไม่งอกพี่น้อง เอองอกก็งอกหน่อย เพราะว่าอะไร เพราะว่าดินมันมีความชื้นเยอะพี่น้อง ดินมันมีความชื้นเยอะจนเกินไป มันก็เลยเฮ็ดให้ข้าวนี่เน่าเสียหาย เออ แต่ตรงกันข้ามอะสมมุติว่าเดือนมิถุนานี่สำหรับพื้นที่ที่ที่มันแห้งแล้งอะมันยังไม่ได้แฉะ มันยังไม่ได้ชื้น ดินมันยังไม่ได้เย็นว่าง่ายตามภาษาผู้เฒ่าผู้แก่เออบอกว่าดินเย็นดินร้อน คือผมไม่รู้ความหมายหรอกว่าดินเย็นดินร้อนมันคืออะไร ผมรู้แค่ว่าก่อนที่จะหว่านเนี่ยเราต้องดูดินก่อน เออ ถ้าดินมันแฉะมันมันแฉะมันเหลวมันแหลกอย่าไปหว่าน อืม เพราะว่าถ้าไปหว่านปั่นนี่ข้าวมันสิกบลงไปในใต้ดินน่ะ พอข้าวมันกบลงไปในใต้ดินน่ะ ความชื้นมันเยอะน่ะมันเฮ็ดให้ข้าวมันเน่า เออ เพราะฉะนั้นก็เราก็ต้องเบิ่งพี่น้องเวลาดินเราสิเฮ็ดหว่านข้าวน่ะ ถ้าสมมุติว่าดินมันแฉะดินมันเป็นโคลนน่ะ เออ เราไม่มีทางเลือกจริงเราก็ทำหว่านนาตมพี่น้องหว่านนาตม อืมบ่แม่นว่าพอมันดินแฉะดินชื้นแล้วไปหว่านแล้วไปปั่น ไปให้ใช้โรตารี่ปั่นจนทั้งข้าวทั้งดินมันปนปะปนกันไปแบบนั้น ข้าวมันก็บ่งอกแล้ว เออ พอดินมันแฉะมันเหลวน่ะ เราก็ต้องเลือกวิธีการทำนาพี่น้อง เออ พยายามดูพยายามสังเกตน่ะ คือจั่งเราตกกล้าน่ะแม่นบ่ คือจั่งสมัยแต่กี้เราตกกล้าสิดำนาน่ะ ดินมันแฉะมันชื้นมันเป็นโคลนน่ะ เราจะไปปั่นกลบทำไมแม่นบ่ล่ะ เราก็ เราก็เฮ็ดคือจั่งตกกล้าเนี่ย บ่มข้าวแช่ข้าวไว้สักสองคืนสามคืน เออ ให้มันงอกขาวขาวก่อน แล้วเสร็จปุ๊บก็ให้เขามาตีเทือกทำเทือก แม่นบ่ แล้วก็ไปหว่านออก เออ มันก็ออกนั่นแหละ มัน ผมว่ามันไม่เกี่ยวหรอกว่าดินเย็นหรือดินร้อน ผมว่ามันเกี่ยวอยู่ที่คน อยู่ที่คนเฮ็ดนาเนี่ยว่ามีความรู้สักแค่ไหน แม่นบ่ เออ ว่าทำถูกวิธีหรือเปล่าล่ะ ทำถูกวิธีที่เหมาะสมกับดินของตัวเองหรือเปล่า แม่นบ่ คือจั่งเปรียบเทียบใส่คนนี่ คือจั่งฝรั่ง อืม ฝรั่งกับคนไทยนี่ ฝรั่งน่ะมันกินขนมปังเดะพี่น้อง แต่คนไทยน่ะกินข้าว เออ เพราะฉะนั้นเวลาเลือกอาหารให้คนน่ะ เราก็ต้องดู เออ สมมุติฝรั่งเนี่ย เราสิไปเอาข้าวเหนียว ส้มตำ ก้อยให้เขาบ่ มันแม่นแนวบ่ล่ะ มันก็บ่แม่น พวกฝรั่งมันก็ต้องกินอาหารพวกฟาสต์ฟูด แซนด์วิช อิหยังไปจั่งซั้นแม่นบ่ เออ พวกไอ้ข้าวเหนียว หมูปิ้ง ไก่ย่าง ส้มตำ มันเหมาะกับคนไทย เออ เพราะฉะนั้นน่ะ การหว่านข้าวก็คือกันพี่น้อง หว่านข้าวก็เหมือนกันน่ะ ไม่ว่าแต่เดือนไหน ไม่ว่าแต่เมษา พฤษภา มิถุนา กรกฎา สิงหานี่หว่านได้หมดน่ะพี่น้อง งอกหมดนั่นแหละ แต่อยู่ที่ว่าเราน่ะจะหว่านด้วยวิธีการแบบไหนล่ะ เออ ถ้าดินมันชื้น ดินมันแฉะ เราก็ทำนาตมไป แม่นบ่ แต่ถ้าดินมันแห้งอ่ะ เราก็หว่านนาแห้ง หว่าน หว่านเสร็จเราก็ใช้โรตารี่ปั่น แม่นบ่ เพราะฉะนั้นน่ะ สรุปแล้วพี่น้อง ข้าวนี่ จะงอกหรือไม่งอก มันอยู่ที่คนทำ เออ มันอยู่ที่คนจะเลือกว่าจะทำวิธีไหน อยู่ที่ความเหมาะสม เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับใครที่บอกว่าหว่านเดือนนั้นเดือนนี้ข้าวมันสิบ่งอก เออ ข้าวมันสิอันนั้นอันนี้ก็ลองเอาไปพิจารณาดูพี่น้อง ลองเปิดใจทำใจให้กว้างพี่น้อง เออ หาวิธีการใหม่ๆ หมั่นศึกษาหาความรู้พี่น้อง เออ ก็แล้ว แล้วเราจะประสบความสำเร็จพี่น้อง เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนเราเนี่ย มันต้องหาเทคนิควิธีการใหม่ๆ เพื่อหยัง เพื่อที่จะได้พัฒนาตัวเองพี่น้อง บ่แม่นว่าเฮ็ดปีใดปีใดก็ย่ำอยู่กับไอ้แต่แบบเก่าเก่า ทำวิธีการเดิมๆ ขาดทุนเดิมๆ ทำซ้ำๆน่ะ เออ แม่นบ่ โดยไม่ได้คิดว่าจะลดต้นทุนบ้างเพื่อเพิ่มผลกำไร เพื่อเพิ่มผลผลิต บ่ได้คิดแบบนั้น เออ บัดยามไอ้ข้าวราคาถูกมาก็มาจ่มกัน โอ้ย ข้าวต้นทุนปลูกข้าวโน้นแพง เออ แล้วข้าวราขายราคาถูก เมื่อคุณรู้ว่าข้าวมันราคาถูกนี่ เจ้าสิไปลงทุนให้มันหนัก ให้มันขาดทุนเฮ็ดหยัง แม่นบ่ เราต้องหาวิธีการนะพี่น้อง เออ พัฒนาตัวเอง เออ โอเคเนาะ เข้าใจตรงกันนะ ฝากไว้ให้คิด เออ ผมก็พูดไปเรื่อยเปื่อยแหละ ส่ำนี่แหละ สำบายดี